สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะ ในวิชานาฏศิลป์นะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการละเล่นพื้นบ้านต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ชักเขยอ ชักเขยออุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการเล่นก็คือจะใช้เชือกนะคะหนึ่งเส้นตรงกลาง จะป้ายสีแดงหรือว่าเอาผ้าสีแดงผูกไว้ก็ได้นะคะ วิธีการเล่นก็จะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะคะ ฝ่ายไหนได้ไปถึงเยอะกว่าฝ่ายนั้นก็จะชนะนะคะ โดยการดึงค่ะ อ่ะแล้วไปดูการละเล่นชักเขยอกันเลยค่ะเด็กๆ
จำนวนผู้เล่น ไม่จำกัดจำนวนเล่นได้ทั้งผู้หญิงและชาย อุปกรณ์ เชือกขนาดเท่าหัวแม่มือ มีความยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ผ้าสีแดงสามผืน ผูกตรงกลางเชือกหนึ่งผืน และอีกสองผืนหรือเครื่องหมายอื่นๆ ให้ผูกห่างจากผืนตรงกลาง สอง เมตร ข้างละผืน วิธีการเล่น แบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่าย นิยมเล่นกันโดยแข่งกันระหว่างฝ่ายชายและฝ่ายหญิง และฝ่ายชายจะต่อจำนวนผู้เล่นให้กับฝ่ายหญิง ผู้เล่นเสี่ยงทายเพื่อเลือกแดน ขีดเส้นแบ่งแดน และผูกผ้าสีแดงหรือเครื่องหมายให้ห่างจากเส้นเขตข้างละสองเมตร และผู้เล่นแต่ละฝ่ายยืนต่อกันให้ห่างกันพอสมควร หลังผ้าสีแดงที่ผูกเชือกไว้ มือจับเชือก กรรมการให้สัญญาณเล่น ให้แต่ละฝ่ายออกแรงดึงเชือก เพื่อให้ผ้าที่ผูกของฝ่ายตรงข้ามเข้ามาในแดนของตน หากผ้าสีแดงของฝ่ายใดล้ำเข้ามาในแดนของอีกฝ่าย ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้ เมื่อการเล่นครั้งแรกรู้ผล ให้สลับแดนกัน และเล่นเหมือนเดิมหากฝ่ายที่ชนะครั้งแรก แล้วชนะติดต่อกันครั้งที่สอง ถือว่าเป็นฝ่ายชนะโดยเด็ดขาด ประโยชน์ ผู้เล่นได้ใช้กำลังแขน ขา และลำตัว ช่วยในการรักษาสมดุลของร่างกาย เพราะต้องก้มตัว บิดตัว เกิดความฮึกเหิม เพราะระหว่างการเล่นมีการออกเสียงเป็นจังหวะ จึงทำให้เกิดกำลังใจ และเกิดความสามัคคีในหมู่คณะและทำให้เกิดความยุติธรรมในตัวผู้เล่น
ต่อมาค่ะการละเล่นที่สองเดินกะลา นะคะ เดินกะลาก็จะมักมีเล่นทั่วไปตั้งแต่สมัยโบราณจนปัจจุบันเนอะ อุปกรณ์ที่ใช้เล่นก็คือก็จะใช้กะลามะพร้าวนะคะ แล้วก็มีเชือกร้อยตรงกลางดูตามรูปภาพได้เลยนะ กติกาก็ ใครไปถึงเส้นชัยก่อนโดยที่ไม่ล้ม ผู้นั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ ประโยชน์จากการเล่น ทำให้เราเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนั่นเอง อ่ะ แล้วไปชมการละเล่นเดินกะลากันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรก เจาะกะลามะพร้าวทั้งสองข้างด้วยมีดให้เป็นรู ผูกกะลากับเชือก ทำเป็นปมทั้งสองข้างที่กะลา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกะลาเดินของเรา
พวกเราพร้อมแล้วล่ะ
งั้นเรามาฟังวิธีเดินและกติกากันก่อน วิธีเดินกะลานำกะลาเดินมาใช้แทนรองเท้า จากนั้นใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้เท้าหนีบเอาไว้ มือก็ต้องดึงเชือกให้ตึงด้วยนะ กติกาการเล่นเดินกะลา จะมีผู้เล่นหนึ่งถึงสองคนขึ้นไป ใครเดินถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะ
สนุกจังเลย
วิธีทำก็ยังง่ายอีกด้วย
การละเล่นพื้นบ้านเล่นแล้วให้ประโยชน์อะไรบ้าง คือทำให้ร่างกายแข็งแรง สนุกสนานเพลิดเพลิน มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะและจิตใจแจ่มใสนะคะ ด้วยความห่วงใยเด็กๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืม ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ